มาในส่วนสุดท้ายนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวเรือนไมล์นะครับ ฟังก์ชันต่างๆของเรือนไมล์นะครับ ก่อนเริ่มการใช้งานในส่วนของเรือนไมล์เนี่ยเราก็ต้องทำการนำกุญแจ smart key เข้ามาในระยะการทำงานนะครับ แล้วก็กดที่สวิตช์หลักเพื่อทำการปลดล็อกนะครับ บิดสวิตช์ หลักไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ไฟเรือนไมล์นะครับจะติดขึ้นนะครับ จะขออนุญาตแนะนำเป็นจุดๆแล้วกันนะครับ เบื้องต้นขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัววัดรอบนะครับ ถึงแม้รถรุ่นนี้จะเป็น automatic แต่ว่าก็เป็น automatic sport นะครับ จะมีการติดตั้งในส่วนของวัดรอบเพิ่มเติมเข้ามานะครับ มาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ขนาดตัวหนึ่งตัวเลขขนาดใหญ่นะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็นแถบวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ด้านขวาติดตั้งในส่วนของนาฬิกา นะครับ ส่วนสุดท้ายส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นในส่วนของตัว เรือนไมล์ multifunction นะครับ ก็คือจะมีปุ่มกดขึ้นมา หนึ่ง ปุ่มนะครับ ตัว multifunction นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ เบื้องต้นเลยเป็น odometer นะครับ เป็นมาตรวัดระยะทางรวมนะครับ พอเรากดนะครับ ครั้งที่สองนะครับจะเป็นการเซตค่าในส่วนของทริปนะครับ จับระยะจับระยะทางได้นะครับ ทำการเซตได้นะครับ ด้วยการกดค้างก็จะเซตเป็นศูนย์ในกรณีนี้ผมเซตไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอในส่วนที่สาม นะครับจะเป็นในส่วนของตัว fuel consumption หรือนะครับการ ประเมินในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงแบบเรียลไทม์ก็คือตลอดเวลานะครับ ในส่วนของหน่วยเนี่ย ตอนนี้ตัวเรือนไมล์ปรับตั้งเป็นกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เราสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ด้วยการกดปุ่มค้างไว้ นะครับ เขาจะเปลี่ยนหน่วยเป็นลิตรนะครับต่อ หนึ่งร้อย กิโล นะครับ แล้วก็ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับจะนี้จะเป็น average fuel consumption นะครับ หรือว่าการวัดอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ย นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญที่สุดรุ่นนี้นี่มีการติดตั้งในส่วนของวัดโวลต์นะครับที่เรือนไมล์ multifunction ด้วย นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ติดตั้งในส่วนของ วี วี เอ valve นะครับ เราจะมีสัญลักษณ์ในส่วนของการทำงานของ วี วี เอ valve นะครับ เมื่อเครื่องยนต์ทำงานที่ หกพัน รอบของของ หกพัน รอบต่อนาทีขออภัยครับนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งในส่วนของไฟการทำงานของ วี วี เอ นะครับ จะอยู่ในตำแหน่งนี้ อ่าเห็นกระพริบเมื่อเมื่อกี้สักครู่นะครับผมก็มาในส่วนของนะครับองค์ประกอบอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟที่ติดค้างอยู่นะครับ จะเป็นไฟแสดงในส่วนของการทำงานของ เอ บี เอส นะครับ รุ่นนี้ติดตั้งในส่วนของมี เอ บี เอส ทางในส่วนของดิสหน้าด้วยนะครับ มาในส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ตำแหน่งทางด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของ ฟังก์ชัน หรือว่าไฟแจ้งเตือนในส่วนของการทำงานของระบบ Smart Key นะครับ แล้วก็ไล่มานะครับ ครั้งหนึ่งนะครับ มาในส่วนของทางด้านขวานะครับ จะมีในส่วนของไฟนะครับ โชว์เครื่องยนต์ นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการวิเคราะห์ปัญหานะครับ ในระบบเครื่องยนต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟสีแดงนะครับ ซึ่งบอกในส่วนของความร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนของ ไฟรูปตัว A นะครับ ไฟรูปตัว A นี่จะเป็น แสดงลักษณะของการทำงานในส่วนของระบบ Stop and Start System นะครับ ก็จะทำงานควบคู่ไปกับสวิตช์ นะครับ การทำงานนะครับ เปิดปิดได้ นะครับ